สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV เคเบิลจันทบุรี ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ค่ะ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน เดินทางตรวจเยี่ยมฐานแยกวังกระแพ เพื่อบำรุงขวัญและรับทราบปัญหาในการปฏิบัติงานด้านการป้องกัน และการอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดภาคตะวันออกค่ะ ที่ฐานแยกวังกระแพหน่วยพิทักษ์ป่าวังกระแพ บ้านวังกระแพ หมู่ที่สอง ตำบลทับไทร อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี นาวาเอกเลอศักดิ์คชนันท์ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน ค่ายเทวาพิทักษ์ พร้อมนาวาเอกอุทัยยังวิไล รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน และนายทหารฝ่ายอำนวยการ เดินทางตรวจเยี่ยมฐานแยกหน่วยพิทักษ์ป่าวังกระแพ ของกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ ห้าสี่สี่ โดยมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ หน่วยพิทักษ์ป่าวังกระแพ และเรือเอกวีระคุณา นำกำลังพลแถวให้การต้อนรับ พร้อมบรรยายสรุปพื้นที่รับผิดชอบ และผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ฐานแยกวังกระแพ เป็นหน่วยย่อยแยกจากฐานดงจิก โดยการจัดกำลังพลหนึ่งชุดปฏิบัติการ เข้าสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ หน่วยพิทักษ์ป่าวังกระแพ โดยภารกิจหลักคือ การเฝ้าระวังรักษาป่าเขตรอยต่อ ห้า จังหวัดภาคตะวันออก ช่วงเทือกเขาสอยดาวใต้ จรดเขาบรรจบบ้านทุ่งเพน อำเภอมะขาม ในโอกาสที่เข้ารับตำแหน่งผู้บังคับหน่วย ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงเข้าตรวจเยี่ยมเพื่อรับทราบอุปสรรคปัญหาในการปฏิบัติหน้าที่ ตลอดถึงการเป็นอยู่ของอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธิน ในฐานแยกวังกระแพ โดยที่ผ่านมาฐานแยกวังกระแพได้สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ หน่วยพิทักษ์ป่าวังกระแพ ลาดตระเวนพื้นที่รับผิดชอบ ประสานงานกับชุดร่มบินหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน สามารถป้องปรามและปราบปรามการบุกรุกแผ้วถางป่าของรอยต่อ ห้า จังหวัดได้เป็นอย่างดี มีการทวงคืนผืนป่าและจับกลุ่มผู้กระทำผิดกฎหมายป่าไม้หลายรายซึ่งถือเป็นผลงานร่วมกันระหว่างป่าไม้กับทหารพรานนาวิกโยธิน โดยที่ผ่านมาไม่พบปัญหาในการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นแต่อย่างใด โดยคณะตรวจเยี่ยมได้มอบเสบียงอาหารแห้งให้กับตัวแทนฐานแยก เพื่อเป็นการบำรุงขวัญก่อนคณะเดินทางกลับ